อย่าเลยจ้ะมันดึกแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้านนะ นะจ๊ะ ป่านนี้คุณแม่เฮเลนคงบ่นแย่แล้วล่ะเฮเลนกลับบ้านดึกอะ
โธ่คุณแม่เขาทราบว่าเฮเลนมาหาพี่ชงเขาไม่ว่าหรอกค่ะและอีกอย่างเฮเลนก็โตแล้วด้วย ว้ายเกือบลืมน่ะ
ลืมเลยเหรอจ๊ะ
ก็งานวันเสาร์นี้นะสิคะดูสิเฮเลนไม่น่าลืมเลยอ่ะ
งานอะไรเหรอจ๊ะเฮเลน
ก็ my birthday party ไงทำไมพี่ชงจำวันเกิดเฮเลนไม่ได้เหรอคะ
ไม่ใช่จำไม่ได้แต่แต่พี่ไม่รู้อ่ะเพราะเฮเลนไม่เคยบอกพี่เลย
เฮเลนไม่เคยบอกเหรอ เฮเลนนึกว่าเฮเลนบอกแล้วซะอีกอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงพี่ชงก็ต้องซื้อของขวัญมาให้เฮเลนนะคะ พี่ชงต้องไปให้ได้นะ
จ้ะจ้ะ เออแล้วเฮเลนชวนใครมาบ้างจ๊ะเนี่ย
ไม่มีใครเลยมีคุณแม่พี่ชงแล้วก็เฮเลนไง
มีอยู่สามคนเนี่ยนะแล้วจะเรียกว่าปาร์ตี้ได้ไงล่ะจ๊ะ เอางี้ดีกว่าไว้พี่ชวนพวกพาทีมาดีไหม
โอ้โอ้ no please เฮเลนเกลียดเกลียดอ่ะเฮเลนไม่ชอบพวกเขาอ่ะ
ทำไมล่ะเฮเลน พี่ว่าพวกเขานิสัยดีออกนะ
แต่เขาชอบแกล้งเฮเลนนี่คะ แล้วอีกอย่างเฮเลนก็ไม่ชอบพวกคนไทยที่ด้วยเฮเลนรำคาญอ่ะ
ถ้างั้น เฮเลนก็คบกับพี่ชงไม่ได้แล้วล่ะเพราะพี่เป็นคนไทย
อืมแต่พี่ชงไม่เหมือนเขานี่คะพี่ชงเหมือนฝรั่งออกเฮเลนชอบอ่ะ
นี่ เฮเลนอย่าลืมนะว่าเราเป็นคนไทย ถึงแม้ว่าเราจะอยู่เมืองนอกนานขนาดไหนเราจะทำตัวเป็นฝรั่งแค่ไหน แก่นแท้ของพวกเราก็คือคนไทย พี่อยากให้เฮเลนลองคบกับพวกเขาดูและเฮเลนจะเฮเลนจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีมากนะจ๊ะ
อืม อืมไม่อยากนะ
พวกเขาเป็นเพื่อนพี่ถ้าเกิดเฮเลนปฏิเสธพวกเขาก็ถือว่า เฮเลนปฏิเสธพี่ด้วย
แล้ววันนี้ตอนเย็นเราจะต้องไปรับไหมเนี่ย
แม่ โอ้โหผมนึกว่าจะมาไม่ทัน สวัสดีครับคุณอาครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณบุญ โอ้ นึกว่าจะมาไม่
นี่นี่
ครับ
มีธุระอะไรล่ะคุณสรุตฮะ
คุณอาครับคือไม่เชิงธุระหรอกครับคุณอาแต่ว่า ผมเป็นห่วงคุณคาราบูนะครับกลัวว่าคุณคาราบูจะไม่มีรถใช้เพราะว่ารถคุณบูเนี่ยนะครับคุณอายังจอดอยู่ที่บริษัทอยู่เลยครับยางมันแบนนะครับ <laughs> ผมก็เลยตั้งใจจะแวะมาแล้วคุณบูนะครับ
อ๋องั้นเหรอ
ครับผม
<laughs> แต่ไม่ต้องลำบากแล้วนะพ่อคุณ ก็อากำลังจะไปส่งเขาอยู่นี่ล่ะ
ผมว่าคุณอานั่นแหละครับจะลำบากผมเมื่อไหร่ผมไม่ลำบากเลยเลยคุณอาที่ไม่ลำบากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมก็จะต้องไปทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณอาแล้วก็ ให้คุณบูลติดรถไปด้วยนี่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยครับจริงๆจริงๆครับ
แต่อาไปส่งได้นะ
แหมคุณอาครับคุณอาได้ครับถูกครับผมไม่เถียงแต่ว่าคุณอาครับ คุณอาจะขับรถฝ่าการจราจรที่คับข้างออกไปทำไมล่ะครับ อาคุณอาเสียทั้งเวลานะคุณอาแล้วรถติดเสียอารมณ์อีกนะครับโอ้คุณอาเชื่อผมเถอะนะให้คุณการบูลเนี่ยไปกับผมนะครับแล้วชาติจะเจริญ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คุณไปส่งยายบูลเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชาติเจริญด้วยฮะ
แหมคุณอาคุณอาไม่เข้าใจผมจะอธิบายให้ฟัง
ไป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 เลย
เกี่ยวจะโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับคุณอาอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวฟังผมอธิบายก่อนเดี๋ยวคุณอาจะเปลี่ยนใจครับนะอย่างนี้นะครับคุณอาถ้าเกิดว่าคุณอากับผมนะเดินทางออกจากบ้านเนี่ยนะครับไปสู่จุดหมายเดียวกันนะคุณอานะโดยรถคนละคันเนี่ยคุณอาลองคิดดูสิครับรัฐบาลเนี่ยจะเสียใจขนาดไหนคุณอาที่เสียใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะครับ จะไปเพิ่มปริมาณรถบนถนน ใช่ไหมถ้าออกไปคันเดียวก็ไม่เสียเนื้อที่ถนนก็ตัดไปอีกหนึ่งคันแล้วก็เสียทางพลังงานแล้วก็ไปเพิ่มมลพิษเพิ่มจุดดำในปอดของตำรวจจราจรอีกครับคุณอาต้องเห็นใจตำรวจจราจร
โอ้พอเถอะคุณสรุ คุณพ่อคะ เดี๋ยวบูนไปคุณสรุก็ได้ค่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะเหนื่อยเปล่าๆไปค่ะคุณสรุ
โอ้ยให้ครับเอาครับไปครับคุณอาครับ <laughs> ผมเนี่ยนะครับคุณอาเป็นคนที่ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลเสมอครับ ลาแล้วครับคุณอา เชิญครับคุณบุญ อันที่จริงนี่บ้านผมกับบ้านคุณบูนนี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ <laughs> อะไรคุณบูน นี่ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเท่าไหร่เลยคุณจะตอบว่าไม่เหรอ
ก็ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรบุญก็จะตอบว่าไม่ค่ะ
โอ้คุณบูนไม่เอานะนี่คุณไปโกรธอะไรมา อ่ะคุณคิดดูนะคุณบูนนะถ้าเกิดว่าผมไปรับไปส่งคุณทุกวันอย่างเงี้ยคุณจะสะดวกขนาดไหนคุณไม่ต้องขับรถเองด้วยจริงไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเราสองคนเนี่ยยังได้สนองนโยบายของรัฐบาลอีกนะ <laughs>
ก็เพราะอย่างนั้นไงคะบุญถึงตอบว่าไม่
โอ้โห คุณบูน come on come on คุณบูนคุณเป็นอะไรอ่ะทำไม นี่ผมหวังดีนะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
บุญเข้าใจค่ะแต่บุญชอบขับรถเอง
ครับโอ้ แหมก็แค่นั้นเองแหละครับโอ้โหคุณบูนบอกมาก็ดีแล้วผมจะได้รู้ก็ขับอยากขับเองคุณบูนก็ขับสิครับได้เลยผมมีรถให้คุณเลือกหลายยี่ห้อหลายคันคุณอยากจะขับรุ่นไหนก็ได้สบาย
บุญชอบขับรถของตัวเองค่ะแล้วก็ชอบขับรถเวลารถติดๆด้วยฟังจอสอร้อยไปด้วยสนุกดีออกคุณไม่ต้องมาเป็นห่วงบุญหรอกค่ะ
คุณโอ้โหไม่
ขอบคุณนะคะที่แวะไปรับที่บ้าน
อ่ะคุณบูนคุณบูนครับคอยเดี๋ยวก่อนคุณบูนรอผมด้วยสิครับคุณบูนครับ คุณบูนครับรอผมด้วยครับคุณบูน คุณบูนครับ คุณบูน อะไรฮะหยุดทำไมแล้วจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไร โน่นเข้าไปโน่น แหม จิ๊บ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 ช่างนินทานะ